ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับอ๊อดมีการพานางแบบนะครับ ไป change แชมพูหรือไปล้างหรือสระนะครับ ก่อนที่เราจะล้างหรือนะครับแชมพูเรามีการตรวจในลักษณะของสภาพ หรือลักษณะของผิวหนังเขาก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นแผลฝีหนองนะครับ หรือตุ่มพุพองไหมอันนี้แน่นอนนะครับ การที่เขาเป็นแผลหรือฝีตุ่มพุพองเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือนะครับเคมีทุกตัวไปโดนผิวหนังนะครับ อาจจะทำให้เขาระคายเคือง หรือแพ้ตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องการดูแล หรือบำรุงหรือรักษาในให้ให้หายก่อน แล้วค่อยมาทำเคมี ส่วนเคสที่สองนะครับ เราดูว่าเขาต้องการสีอะไรนะครับ ส่วนการทำงานบางครั้งต้องยอมนะครับว่าการที่เขาผ่านเคมี อาจจะมีการดัดย้อมทำสีตลอดจนถึงงานกัดสีผมเนี่ยปลายลายชายแนวของเส้นผมเนี่ยบางทีบางครั้งนะเขามีโอกาสเย็นเขาเรียกว่าช้ำนะบางนี้นะควรจะต้องใส่ตัว repair หรือใส่ตัวบำรุง หรือปกป้องในลักษณะของสภาพของเส้นผมนะครับบางครั้งนะครับการทำงานที่ในลักษณะกึ่งของเคมีเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ว่ากล่าวกันนะครับ อาจจะเป็นน้องใหม่ ท่านยังไม่เข้าใจในลักษณะของจุดหลักตรงๆนะครับ ความหมายของออสก็คือนะครับอย่างที่ออสเกิดแล้วว่าหนึ่งเราดูเลยนะครับสภาพของนะครับผิวหนังสองนะครับเราดูปลายผมเนี่ยหรือเส้นผมเขามีความช้ำไหมสามนะครับก็คือการคุยเนี่ยนะครับว่าเขาต้องการสีอะไร ถ้าเป็นสีแฟชั่นนะครับเราถามเลยนะครับว่าพื้นผมเนี่ยเขาอาจจะดำหรือเป็น dark นะครับหรือเป็นสีที่น้ำตาลเข้มหนักๆสิ่งที่ง่ายดีที่สุดก็คือควรถาม แล้วเขาต้องการสีอะไร ถ้าเป็นสีสว่างนะครับแล้วเขาลงสีดำไปแล้วแน่นอนนะครับ วันนี้ทั้งวันสีไม่ติดแน่นอน คุณจะต้องเคลียร์นะครับคือล้างหรือการทำให้สีสว่างขึ้นมานิดนึง หรือนะครับการฟอกหรือการกัดสีผม อันนี้จะทำให้สีลักษณะของการดูแลได้ ส่วนผมที่เขาเยินนะครับ เราอาจจะใส่ตัว repair ใส่บำรุงนะครับ หรือใส่ตัวกระชับ หรือปรับลักษณะของเส้นผม ตลอดจนถึงปลายผมที่แห้งนะครับ อันนี้หรือลักษณะของผมเสีย เราอาจดูแลหรือปกป้องไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใช้หรือลงเคมี ครับออสมีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับ หรือที่ฝรั่งเศสอาจไปเรียนที่นะครับยิลุยดีฟอร์ดนะครับ หรือ L'Oreal de Paris ตลอดจนถึงอเล็กซองเดสปารีสออสก็เอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานในรูปแบบของฝรั่งเศสนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงาน color นะครับ หรือเป็นกึ่งของ color ครีมวันนี้ออสใช้เป็น brown นะครับ หรือเป็นสีน้ำตาลนะครับในกึ่งของธรรมชาติ ความหมายก็คือไม่ต้องการให้โดดนะครับ หรือสีเด่นชัด หรือไม่ต้องการให้มืดนะครับ หรือสีเข้มเกินไป สิ่งที่ง่ายสิ่งที่ทำงานง่าย ๆ ก็คือการนะครับใช้เป็นกึ่งของน้ำตาลธรรมชาติ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักหรือการทำงาน ส่วนการทำงานเนี่ยเราแบ่งผมทำทีละช่อ เพื่อไล่ลักษณะของสีหรือวางระดับของสี ให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาลักษณะกึ่งของความสวยงาม เทคนิคหรือการทำงานหรือการเอาความรู้ หรือเอาแขนงตรงนี้นะครับ เราสามารถจะศึกษาหรือพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการกันได้นะครับ ส่วนนะครับหลายท่านที่ชอบ หรือหลายท่านที่ชม ตลอดจนถึงงานที่ท่านศึกษานะครับ หรือพัฒนาตรงนี้เราก็สามารถศึกษาหรือพัฒนาได้ ส่วนการจบนะครับออสมาใช้เป็นลักษณะของสครับคอมฟอร์ตหรือเป็นแชมพูที่ล้างหรือลักษณะของสีผมที่ตกค้างนะครับ อันนี้สามารถที่จะล้างให้ความสะอาดได้ ส่วนการใช้ Lightweight นะครับ Motion Mask อันนี้ก็คือการหมักหรือการดูแลในลักษณะของเส้นผม เพื่อให้ปลายลายใจแนวเส้นผมออกมาได้ผิว หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ครับวันนี้ผมออส สมจิต ดิสพักดีนะครับ หรือ เค ที โอ Academy ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หรือนะครับติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวยินดีนะครับ น้อมรับรับใช้ทุกท่านที่เข้ามาศึกษาหรือพัฒนานะครับ ส่วนเข้ามาแล้ว อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ